นักศึกษาแพทย์เมธจันทรทรัพย์ ขอให้คำปฏิญาณว่าเอาด้วยเถิด ขอกราบขอบพระคุณ ดวงวิญญาณแห่งอาจารย์ใหญ่ทุกท่าน ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ทั้งที่ตั้งใจ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเต ปุริติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ สนิจจวุตตาปัจจายโนจัตตา
ขึ้นไม่ได้